Blocking sight. No charges left.
ระเบิดอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ยมันผม มาได้ไง
One enemy remaining.
I got the spike.
อ๋ออยู่ ไกลพี่เอกอยู่ไกล
Spike planted.
เออ
โอ้ยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยยิงใครเมื่อกี้ยิงไข่หวา <laughs> ยิงเลยกำแพงโดนตัว
สุดยอด
Blocking sight.
One enemy remaining.
Nail.
โอ้โห
Flawless.
โอ้โหอะไรเนี่ย
เอ้ยเอาดิไอ้เชี่ยโคตรมัวโคตรมั่ว
อะไรกันครับ
We crushed them.
เลย
ระวังออบนะมึง เบลเบลระวังออบนะมึง
Our spike carrier is killed.
โอ้โอ้ไอ้แค่หลังกู เออเออไป เออ
โอ้โห เอ เค
เออ
One enemy remaining.
เอาเอา เอ เค มาเลยเหรอ โอ้ยเหี้ยแม่งถือ
เออ
เอ เค เลยอ่ะ
They fall.
เพิ่งสามอยู่เลยนะ รีบจังอ่ะ
Be faster.
ไป โอ้ยมัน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 หายไปอ่ะมันเห็นเรา เอาหน่อยเว้ย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจานไม่ได้โชว์ให้จานหน่อย
อันอันติอันติมึงเห็นเห็นในกูออกไหม
They're supposed to be fighting back, right?
ไม่เห็น ไม่เห็น
โอ้โหพอมันเข้ามาออกไปกูเออแดกเลยอ่ะ
<laughs> เข้ามาเข้ามาเข้ามาไอ้สัตว์ไอ้ระเบิดอยู่นู่น
Headshot. Here.
ไปซ้าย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 คนหนึ่งซ้ายคนหนึ่ง หลังหลังกล่อง หลังกล่องหลังกล่องนี่เลย อ้าว
โอ้ยหลอกกูปอก
เออให้กูรอกมึงได้ไงนี่ อันติดีกว่า
กูละกูละ เอา
เออเชี่ยเดินยิงไอ้นะไอ้สัตว์แม่นจริง
โคตรเซ็งเลยเฮ้ยหลังกล่องมันเนี่ย <laughs>
<laughs>
หลบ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 แล้วไง
นุ่น
Healer down.
เอาดิเอาดิมาดิเอาดิเอาดิเอาดิมาดิ
เออ
เอาดิมาดิ
Ten seconds left.
กูหนีนะกูบอกเลย มามึงมา มามามึงมา
Looks like I was the
อุ้ยไอ้เชี่ยไม่ตายเอ้ยตัดปืนไม่ทัน
เออ <laughs> มันจะเท่เกินไป
เออ
Your fault.
One enemy remaining.
เออ
โอ้โหบักเป็ดเอ้ย
อยู่ไหน
โอ้โห
Feeling sight.
ข้างในเลย
Not kill my ally.
โอ้ไอ้เหี้ยไม่โดนไม่โดนอะไรเลยนะไอ้สัตว์
มึงรู้ยังอ่ะ เหี้ยเปรตเอ้ย ผีหลอกกู
What's this?
โอ้โหเพื่อนกูแตกอย่างไวสัตว์
ห้าสิบ ข้างในตัวหนึ่งล่างอ่ะยิงมันเอ้าไม่หายไปไหน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยบั๊ก
ไอ้เหี้ย
บั๊กหรือมึงแหลก
เออสัตว์ มันหายไปไหนวะคิดเหมือนกูเลยไอ้เหี้ย
มึงแหลกใช่ไหม
Last player standing.
ใช่เหรอวะ
เอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
มันต้องกูต้องเห็นมันเป็นขอบสีแดงๆน่ะไอ้เหี้ยมัน
ใช่ ควรจะเป็นอย่างนั้นเอาเอาตายตายตายเอาเอาหน่อยเว้ย
เออ
เอ้ยแต่เมื่อกี้มึงเหมือนบั๊กอ่ะ
ไอ้เหี้ยเออกูโดดลงไปแล้วแบบคือหายไปเลยอ่ะไอ้เหี้ย
เอามา เอาปืนเท่ดีกว่า โถ่เอ้ยทิ้งปืนเท่ไปได้ไง
มีเหลือไหมอ่ะ
อย่างนั้นเอาไปเอาไป เอาไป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 
เอ็ดเท่ๆจ้ะคอยดูน้องๆคอยดู ไอ้เหี้ยโอเมนโดนระเบิดโดนหมอกกูแต่ยิงกูได้ไอ้สัตว์
Spike planted.
See ya.
Spike planted. Last player standing.
ไอ้เหี้ย มึงเอาอีกแล้วนะไอ้สัตว์โอเมนเนี่ยฮะ
Enemy killed.
Mm, just save, go save, go save. Go save, go save.
ก็
โอ้โห ไอ สัตว์เอ้ย
Ah, wow. So
มึงไม่ออกตามรู้อ่ะ มึงออกตามเนี่ยไอ้เหี้ยใครจะรู้ล่ะ
I'll teach them to respect their elders.
เฮ้ยเชี่ยโอเมนไอ้สัตว์
One enemy remaining.
โอเมนอยู่กลาง
Last one down.
เออเฮีย
Nice, guys, nice.
พวกเราจะเป็นตัวหลังมั้งไอ้สัตว์เอ้ย
Hey, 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 go, go, go. Oh, bro.
มีสองตัว
Nice, nice, nice.
มาเลย มาเลย
Molly!
สวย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 
One enemy remaining.
สวยสวยสวยมันน่าจะ โอเค มันมันเข้ามา มันเข้ามาไม่ได้ น่าจะ easy
One left standing.
สวย
แปดแปดเอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยเว้ยทุกคน ไม่มีใครเฝ้าเอเลยนะเนี่ย รู้แล้ว
ไอ้ยังไง
โอ้ มันเรียกว่าเอที่ไหนแล้วเพื่อน เงียบ
Clear. B clear.
เงียบ
มี
Go, go, A, go, A.
โอเมนปิดกลาง บีหนึ่งตัว
กลาง
บีสองตัว
บีสามมั้งงั้นอ่ะ สามตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว
Mid, mid, mid. Careful. Nice.
ไปแล้ว
สวย
Uh, spike drop, spike drop, spike drop.
กูควรต้องกด E ตะกี้ไอ้ สัสไอ้สัสเชี่ยข่ว
One enemy remaining.
One more.
ยเอ้ย
Be careful, be careful. Just hold, hold, hold. Don't rush.
อืม
Uh, behind. Yes, yes.
That's a lot of them.
Nice, G G.
สวย
อ่าอ่า
ไม่ดู
Duck.
A A หนึ่ง
Uh, get back, get back. Just back. Mid, mid.
กลาง
Go, go, go.
เอ้ย A หมดเลย
เออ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 ช่วยกูด้วย
A
ช่วยกูด้วย หลายตัว
One enemy
สวย
มาเด็กมาเด็ก
remaining.
หิวหิวหิวก่อน
มาเด็ก อ่ากลับมาฮิวเออ
หิว เอ อ
เออฮิวแล้ว อ่า เอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปไหน
ยิงโอ้ ย
ไอ้ควาย
โอ้ ยเหี้ยเอ้ย
Hey.
ไอ้สัตว์
I got your backs.
ไปไหน
Just, you know, from the front.
เกือบหล่อแล้วไอ้เหี้ย
อะไรวะ ได้ยังไง
เออสวยระเบิดอยู่กลาง
Uh, spike drop, spike drop here.
สวย
One enemy remaining.
สวยเบสหมดระเบิด อยู่กลางวิ่งเลยวิ่ง
Uh, Phoenix follow, Phoenix low.
เลยวิ่งเลย
Don't, don't rush, don't rush, don't rush.
ฟีนิกซ์เจ็บ หนักมาก เฮ้ยเชี่ยเออมันมันมัน
Ah,
เออเออเออรอรอ
uh, Phoenix ultimate,
อย่าไปสู้กับมัน
Phoenix ultimate, Phoenix ultimate. Don't rush. Phoenix ultimate.
กูไม่อยากสู้นะเลือดเหลือน้อยมาก
Uh, yes. Okay, left, left, your left.
เสียง เหี้ยอะไรวะ
Don't, don't rush, don't rush. Go, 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 go.
เสียง
Oh man, yes, yes. Maju. Go, go.
อะไรของมึงเนี่ย เอ้า
Last player standing.
Ah.
กูหลอนกับมึงเนี่ยมึงสั่งอะไรของมึงเนี่ยฮะ
เออดีนะไม่หันไปทาง
Nice.
ดีนะที่หันไปทางไอ้สัส
ไอ้เหี้ย สั่งอะไรของมึงวะรถดัดรถดัดโกโกโกอะไรของมันด้วย
They want to dance?
ไอ้เหี้ยหลอนชิบหาย
Cutting their vision.
ในรูในรูในรู กู้กู้กู้เลยกู้เลย เฮ้ยไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยกอกกอกกระดาษ
G G guys, one more.
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยคนร้อนเลย
ปัง
สปายอยู่นี่
สวยนี่
สปายอยู่นี่
เออสวยเพชรกลางไป
Behind.
ไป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 
One enemy remaining.
Nice, one more, one more, one more. Go, go. Go play.
Enemy spotted.
Like you could stop.
ไอ้เชี่ยหน้าด้านเกิน
ชนะแล้ว
โอ้หน้าด้านชิบหายอ่ะ
<laughs>
Defenders win.
Never had a doubt.
Very good.